สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนตอนฮับเข่าสู่ซองมุกดาสาวเสียงขงยงวั่งเชนเนลเซนเกาเซนเคยเนอวันนี้มุกดาจะพาทุกคนอ่ะเห็นบอกอยู่ทางด้านหลังของมุกดาแม่นอย่างข้างพักสั้นนอและกะอยู่ทางด้านหน้าแม่นห้างเวียงจันเซนเตอร์เราพี่น้องคือมุกดาจะพาทุกคน ไปเบิงงานบุญกาเฟ่งานบุญกาเฟ่บ้านเฮาก็คือเป็นงานบุญทีสภากาเฟ่เพิ่นจัดขึ้นและกาปีหนึ่งเพิ่นจัดขึ้นเทื่นหนึ่งเนาะปีนี้จัดอยู่เวียงจันทร์ปีก่อนนี่จัดอยู่หลวงพระบางประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิงทางด้านในว่าจะมี้านกาเฟ่อย่างเดแบบจะเปลี่ยนแบบรวมศูนย์รวมแบบว่า้านกาเฟ่ของคนลาวเลยเนาะคอือจะมาจัดยูนีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิร์นํากันเนาะทุกคนบุญกาเฟ่บ้านเฮา แต่ว่ามูดา่ากะมูกินกาแฟเนาะกินแล้วใจสัน่นใจเต้นนะนะทุกคนแต่ว่าม้อนี่ก็สิลองเบิ่งบ่หรือวันเนี้วได้ไปเอาเข้าไปเบิ่งทางด้านในพร้อมกันแล้วทุกคนคือบุญตัวนี้เนาะคนจัดมาได้หลายมือละได้แล้วกะมม้นนี่เป็นมือสุดท้ายแล้วนะทุกคนมูดา่ากัมามือสุดท้ายโอ้ยจะจะทันเห็นอยู่บ่เนาะของดีของแซบ่บแบบกาแฟนี้ฮะนะไปะเอาเข้าไปทางด้านในพร้อมจัน อเทุกคนเข้ามาทางด้านในเนาะก็จะเห็นคนมาวางขายรถเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะเข้ามาว้าวอันนี้มันอยู่ทางด้านหน้าเนาะทุกคนเห็นบอกคนจะเขียนไว้ บุญกาเฟ่บ้านเฮาอินเตอร์เนชั่นแนลคอฟฟี่เดย์เป็นมือแบบมือนะั่นเนาะตรงเสริมสิทธิเข้าถึงสภาพแปดล้อมที่ปลอดภัยบนวะนี่เนาะคน่วมปงการอากัดโอ้อยู่ทางด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยเนาะทุกคนจะเป็นไม้ไผ่จะเป็นแบบไม้ไผ่เลยเนาะเ่่นก,ก็จะมีหลายห้านเนาะชิวามา เย้เฮามาอยู่ทางด้านหน้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเอาเข้าไปเตึงทางด้านในพร้อมๆกันคนหลเนาะทุกคนเนาะและอันนี้อันนี้อยู่ทางด้านหน้าตาึงๆๆบอถ่หยรูกนะทุกคนเออคนกระสีเป็นไหมเป็นไห้เลยและอันนี้อ้เม็ดกาแฟเม็ดกาแฟหลเลยนะทุกคนนี่มันกาแฟดาว กาแฟดาวมันจะมีสามชนิดอันนี้เป็นนิดกาแฟนิดกาแฟที่แบบว่ายัางโบทันทั้วเนาะอันนี้มันต้นกาแฟทุกคนว้าวมาทางต้นเลยพี่น้องอันนี้กับมิมดกาแฟที่ลาขวแล้วฮ่าฮ่าโอ้นนี้เล่นมากกาแฟมากกาแฟก็มีนะทุกคนโอ้โหมีครบเลยตัวนี้น่าจะแบบมันแห้งนะนะ มีหลายเลยมีหลายแบบเลยทุกคนอันนี้กักบกาแฟด้าวกาแฟดาวเป็นกองแบบนี้เนาะประไก่จิ้งเดือมงคลลาวเลยทุกคนเขาเข้า <ๆ S 2> ไปเบิ่งที่ทางด้านในน้องกันมีห้านหลายเลยเนาะทางนั้นกาแฟดาวเนี่ยบอก น้ำนลนส่บนลอคนหลายแงงนะทุกคนมีขนมนำมึงอยู่ทางด้านหน้าครอเห็น นี้หลายบูธแห่งนทุกคน,น,น,นเนาะอันนี้ก็เป็นแบนแบนของคนลาวเนาะทุกคนแมนบอกออู้เคคืออุออปรกรณ์ในการฮ็ตกาแฟนาะทุกคนนี่มาซื้ออยู่นี่ได้เลยอันนี้เป็นฮ็ดอย่างแข่ง,งเนีย่ย ขาสมุดเขาโฟกัสให้อให้กลิปนถงคนทรงไงต้องต้องได้ทรงอยากกินสีมือไอ้ลิทรงอันนี้ทางด้านหน้าวีีเนาะพี่น้องเยกัจะแปลว่าทรงกาแฟเคยเคยส่งิกาแฟหนาอนนี้หรือว่ากาแฟอย่างนมุกหาหรือว่านี้ไปส่งแบบในกรทีไอโอยู่เวลาลูกค้ามาให้โทรหาไอ้กลิ่ทรงอะไรมีคค่าที่้อหาแต่ะับชรงหรอแล้วลูกค้าบอกเขาไปส่ง ก็ถือว่าได้ได้ได้ฟิวมีไออยู่ดั้มนอะแต่ว่าเอาเป็นข้างกันนะเพือนเพื่อนแบบว่าไม่อยากให้ยางคนแบบเ๋อโอ้หันนี้ได้รางวัลมาทุกคนนาอกรีนคอฟฟี่่รเมากกว่อันนี้รอ่สา้ดด เม็ดปกิโค้ชอสออกมาทุบกคนสาวสวยด้วยเนยอยู่ด้วยเนาะเขาะเข้มนซุโอ้พีมากพี่เนอปลาทุกคนบริสตาแบบนี้ตะผู้ทางงาอ่งเนีพี่น้องางน้องก็จะมีแบบกองเป็นซอสให้เนะซีนจังเลยดิและตอนนี้พร้อมแล้วนะ อันนี้เป็นสโลแกฟฟนพีโน่จะเป็นแบนแบนราวเลยอันน้วจะเปล่ยนโดยอันนี้เป็นอยา่างนอ้อนี่เป็นสาวอ๋อสาวนสี่สิบอันนี้กาแฟกาแฟแบนสโลนมีโน่ แป็ดสลโลสลโลเป็นแป็ดคนลาวเป็นบอกโ่ว้าวอ m มีซิมมากอของลาวเลยพี่น้องมีห้ซิมอุ้ยมีอย่างห้ซิมนะเนี่ยซิและกันฉลยเออลองเบิ่งน้อยนึงเขาห้องอะไรอย่างก่อนนี้เป็นวีปคอฟคอฟี่วีปคอฟฟี่ โอเคเพราะเป็นอย่างอันลองเบิงเนาะสาวงามเหงเนาะทุกคนพี่น้องสาวสโลกับปีซิมก็เดิมพี่น้องส้มเออส้มคอมเมตส้มเออส้มผม ตอนแรกกัะตุน้นเขาปะไปดนตางกันบอหอมหอมมาจากใสหแลอวปล่ะอยูีนี้ก็หอมคือกันอันี้อกเหออที่บอกเป็นใหม่แซ่บแซบแซบ กป็กไอิบุ้งมืออยู่แล้วค่ะคุณแค่เตี้ยกับเจ้ามีเขียงเสริมเห็ดเองเลยลายจุดเป็นดินอันนี้ทุกคนจะเป็นดินลูกหักแห้งเห็ดแบบกาแฟที่มาจากป่าเอาออกเกาหลีตุ๊บก็มีป็นทุกที่มา เล้วมันจกินอะไข้าวกระเพียเขาปลูกเขาปลูกเองเลยบอกเป็นซอสเห็ดซอสสวนนิดเออแล้วเขาอันเขาแบบเอาเอาตะพูนมาเลยเหมือนบอกอันยุใส่เนสวนยุปากซองแบบสั่งรายได้ให้กับคนแบบยุปากซองนำเหมือนบอกแล้วเขากะเอามเฮิตแบบนี้นำนะเพราะว่าเคยไปสัมภาษณ์ฮันสโลกกี คนพูนว่าแบบอย่างบุกอยากอ่างฮ็ดแบบว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำสินะเนะขาใจเด้อแซบอ,จ,อจะผูกา,านะอันนี้กะกะฟีปา่ปาเนาะคุณเนาะ ทุก <anut S 1> คนนี่ใครอ่ะเชิญรวมกิจกรรมเพื่อหับรางวัลถ่ายรูปกับคอบผู้คนลงเฟซบุ๊กหับของกินนี่นะทุกคนแขกทั้งแขกคนไทยคนลาวนอทีบามาแล้วกับคนต่างประเทศกับมาหลอกเมืองกาแฟตรงนี้เฉยๆสองคนไม่หอ เข้าไปเบิร์ฟากนี้ก่อนนอนทุกคนนี่เนาะทุกคนทั้งคนต่างประเทศแล้วก็คนลาวกัมานี่เาทุกคนเนาะทุ่มกันกัลัางสมารทกันคิวกาจัซก็อเรล้วก็อบ ตอทนนี่แบนเป็นแบนคนล้าส่วนหลายเลยเนาะ,ะนี่หลายแบนแล้วเนาะทุกคนนี่ทุกคนคนมาหลายหลายส่วนหลายพระเจ้าก็จะมางานบุญกาแฟหนอะส่วนหลายะนะแต่ก็จะไปเบิ่งหนังเบื้องอย่างพร้อมเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังสิกับเนาะเขาโบซื้อกาแฟแล้วม้อนี้ เพราะว่าเขาบูกินกาแฟ่พนบพ่ขายโกโก้เนาะ่นขายแต่กาแฟพี่น้องนคนเขากะกำลังสีกกับแล้วนะทุกคนเนาะเขาบริกินกาแฟวินี่เนาะเพราะว่าเขาบูกินกาแฟย่านเป็นวินสิไปอ่ะประตูไซต์โตนะทุกคนเนาะ คลิปนี้มุกดาจะได้ลาทุกคนไปก่อนเดอ้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราพี่น้องเพราะว่าพาทุกคนมาเบิงอ่าบุญกาแฟอยู่ศบกบอลาวอยู่เวยงจั์ว่าเป็นอะไรบุญบุญกาแฟปีหนึ่งพจนจัดขึ้นเทือนหนึ่งน้อทุกคนปีหนึ่งจัดขึ้นเทือนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเราทุกคนเนาะเอาเชคคลิปนี้มุกดาไปก่อนเดอ้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเอาใจคนที่ว่ามังฮักกาแฟมาฝากพ่อเม่พี่น้อง มุกดาสิไปประตูไซต์ต่อเดี๋ยวถาติดตามเบิงอยู่ในคลิปหนาเดอ้ bye อบ๊ายบายเข้าใจทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้มุกดาสาวเสียงขวางเด้อพี่น้อง